สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวช็อกคุมกำเนิดยังไงตั้งท้องเจอสาเหตุขำไม่ออกแมวส้มกัดซองถุงยางเป็นรูเพียบกลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลกโซเชียลหลังชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาโพสต์อุทาหรณ์หากต้องการมีเพศสัมพันธ์และยังไม่พร้อมที่จะมีลูกควรเช็คถุงยางอนามัยให้ดีเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดแถมไม่รู้ตัวจนกระทั่งเกิดการตั้งครรภ์อีกต่างหากตามรายงานของ อี ที Today ชาวเน็ตโพสต์ข้อความในฟอรัม Reddit ชื่อแมวทำให้ภรรยาท้องและกล่าวว่าการคลอดลูกคนแรกก่อนกำหนดทำให้ภรรยาของเขามีสภาพร่างกายและจิตใจที่ไม่ดีประกอบกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นเหตุทำให้ทั้งสองตัดสินใจเลื่อนการมีลูกคนที่สองดังนั้นเธอจึงเตรียมตัวคุมกำเนิดอย่างเต็มที่โดยก่อนหน้านี้การทานยาคุมของภรรยาทำให้เธอไม่สบายใจจึงหยุดกินและใช้ถุงยางอนามัยแต่วันหนึ่งภรรยากลับพบว่าตนเองตั้งท้องก่อนจะเอะใจเมื่อฝ่ายชายเห็นแมวส้มกำลังกัดสำลีและทุกครั้งที่เขาจะเอาสำลีที่เคี้ยวออกจากลิ้นชักด้านชาวเน็ตคิดว่าการที่ภรรยาของเขาตั้งท้องอาจเชื่อมโยงเหตุการณ์นี้เข้าด้วยกันจึงลองเปิดลิ้นชักเพื่อตรวจสอบทันทีจึงพบว่าห่อของถุงยางอนามัยเต็มไปด้วยรอยฟันและรอยเล็บแถมยังมีรูเขี้ยวอีกด้วยซึ่งชายคนดังกล่าวไม่คาดคิดว่าแมวส้มจะกัดถุงยางที่บรรจุในกล่องด้วยซ้ำแมวของเราเป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายผมคิดว่ามันฉลาดกว่าเด็กที่อายุเกือบหนึ่งขวบจริงๆเจ้าของโพสต์กล่าวซึ่งเผยแมวส้มที่เลี้ยงสามารถเปิดประตูตู้และลิ้นชักได้และตราบใดที่เจอของที่ตามหาก็จะเจอแน่นอนหลังจากรับมาอีกครั้งไม่กี่สัปดาห์ผมก็คิดเสมอว่าบ้านนี้มีผีสิงเพราะทุกเช้าผมตื่นขึ้นมาและพบว่าประตูตู้ครัวทุกบ้านเปิดอยู่เจ้าของโพสต์ยังยอมรับด้วยว่าถึงแม้สาเหตุที่ภรรยาของเขาตั้งท้องเพราะเขาไม่ได้ตรวจถุงยางอนามัยแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าแมวสีส้มฉลาดเกินไปผมแทบรอไม่ไหวที่จะอธิบายให้ลูกชายหรือลูกสาวคนใหม่ฟังว่าเขาหรือเธอท้องเพราะแมวชาวเน็ตคอมเมนต์หลังอ่านแมวส้มเป็นแมวที่ดีที่สุดยินดีต้อนรับนะพ่อคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอย่างน้อยเด็กคนนี้ก็มีเรื่องราวดีๆว่าเกิดมาเป็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแมวของคุณยังดีอยู่ไหมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันรู้ว่านี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีน่ากลัวและน่าสะพรึงกลัวในระหว่างตั้งครรภ์โปรดจับตาดูเธอและให้การสนับสนุนลูกๆที่คุณมีอยู่แล้วให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านี่คือลูกสาวของฉันคิตตี้น่ารักจังเลยตั้งชื่อได้ยังไงอย่างไรก็ตามเมื่อค้นหาโพสต์ Reddit ดังกล่าวพบว่าผ่านมาสามปีแล้วคาดว่าเด็กน้อยคนดังกล่าวจะเติบโตมาอย่างดีและเป็นที่รักของแมวส้มขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ